สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องพลอยนะคะ ที่ฟอร์ดพระประแดงอีกแล้วค่ะ นี่นะคะที่เห็นอยู่ด้านหลังน้องพลอยนะคะ เป็นรถที่น้องพลอยกำลังจะส่งมอบพรุ่งนี้นะคะ เป็นรุ่น Next Gen Wildtrak ค่ะ เครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ ตัวนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ ราคาจัดจำหน่ายนะคะอยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพาไปชมกันค่ะ ตามมาเลย
นี่ค่ะ Next Gen Wildtrak นะคะ ตัวใหม่มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ เป็นกระจังหน้าแบบ F150 เลยนะคะสำหรับตัวไฟค่ะ เป็นไฟหน้าแบบ LED Projector นะคะ ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติค่ะ จะมี Daylight นะคะ เป็นตัว C ใหญ่ ๆ ให้แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ และทางด้านล่างนิดนึงค่ะ ตัวนี้จะมีห่วงลากจูงให้ 2 อันนะคะ ที่ให้มาจากโรงงานเลยค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ จะมีคิ้วล้อ 3 นิ้วนะคะ ที่ให้มาจากโรงงานค่ะ พร้อมแม็กยางนะคะ ขอบ 18 ค่ะ ตัวนี้เป็นแม็กลายใหม่นะคะ เป็นสีเทาค่ะ ขนาดยางตัวนี้นะคะอยู่ที่ 255/65 ขอบ 18 ค่ะ นี่ค่ะ มาดูที่ด้านข้างกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีหูกระจกนะคะ ที่มีไฟเลี้ยวด้วยค่ะ แล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มีราวหลังคาแล้วก็บันไดข้างแบบใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะต่ำลงเพื่อให้ขึ้นได้ง่ายกว่าเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะจะมี sport bar ค่ะ เป็นแบบใหม่เหมือนกันนะคะ ออกแบบให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้สามารถนำเพื่อเอาเชือกมาผูกได้ค่ะ และไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ตัวนี้กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ด้วยค่ะ นี่ค่ะสำหรับตัวกระบะ liner นะคะ ตัวนี้ก็ได้มีการออกแบบใหม่ค่ะ เป็นแบบเรียบนะคะ สามารถนั่งได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ นั่งแบบสบายๆค่ะ แล้วก็มีตัวต่อไฟด้านหลังให้นะคะ เป็นต่อไฟแบบ 12 โวลต์กับ 230 โวลต์ค่ะ และยังมีนี่ค่ะ ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ หรือว่า Easy Lid ค่ะ ใช้มือเดียว นี่เลยค่ะ ปิดได้ง่ายมากค่ะ ก็สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ก็ใช้งานได้สบายๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในของรถ Wildtrak แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยจะให้ดูนะคะว่าหน้าปัดนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าปัดดิจิตอลนะคะ ขนาด 8 นิ้วสีใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับจอตรงกลางนะคะ เป็น Sync 4A ค่ะ ขนาด 12 นิ้วเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยจะบอกวิธีการใช้งานนะคะ ของพวงมาลัยกันค่ะ เริ่มต้นที่ตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นควบคุมที่หน้าจอของดิจิตอลนะคะ นี่ค่ะ เรากดปุ่ม 3 ขีดนะคะ ก็จะเข้าเป็นปุ่มเมนูค่ะ นี่เลยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีการใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลการเดินทางค่ะ ก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะคะ การเดินทางใช้น้ำมันเท่าไหร่ยังไงนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีแบบ ให้ดูนะคะว่าล้ออยู่กี่องศาค่ะ จะเป็นในโหมดของการลากจูงค่ะ แล้วก็ในปุ่มนะคะ ก็จะมีปุ่มย้อนกลับด้วยนะคะ แล้วก็ปุ่มตรงกลางค่ะ ถ้าเรากดขึ้นหรือลงนะคะ ตัวนี้ค่ะ ของมันก็จะไปอยู่ที่ฟังก์ชันการใช้งานล่าสุดของเรานะคะ เมื่อกี้เราเข้าที่ลากจูงค่ะ นี่เลย และถัดมาที่ด้านทางด้านข้างล่างนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับการควบคุมนะคะของหน้าจอนี้ค่ะ อย่างพวกเครื่องเสียงต่างๆนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีปุ่ม เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะ ปรับนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มรับสายวางสายค่ะ นี่เลยค่ะ ถัดมาที่ทางฝั่งนี้นะคะ ทางฝั่งนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับระบบ Cruise Control นะคะ แล้วก็เป็นปรับเสียงนะคะ ตัวนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ตัวพูดนะคะ อันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับตัว Cruise Control จะมี limit ความเร็วให้นะคะ ตัวนี้ค่ะ เรากด limit จะเริ่มต้นที่ 20 นะคะ เราสามารถเพิ่มบวกลบได้นะคะ ถ้ากดขึ้นก็จะเป็นบวก ถ้ากดลงก็จะเป็นลบค่ะ ตัวนี้นะคะของเราสามารถตั้งได้ว่าจะขับไม่เติมเท่าไหร่นะคะ ก็ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราตั้งที่ 80 ค่ะ เราก็จะ ตัวรถนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะขับเกิน 80 ตัวนี้มันก็จะล็อกไว้ให้ค่ะ และเราสามารถตั้งนะคะ ตั้งความเร็วได้นะคะ ตัวนี้ให้รถขับเองอะค่ะ คือเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย โดยการกดปุ่มทางด้านนี้นะคะ ค่ะ เรากดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรากดบวกนะคะ ขึ้นไปเป็นบวกค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราขับอยู่ 60 นะคะ ตัวหน้าจอค่ะ ที่คำว่าเซตด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็น 60 ให้เรานะคะ เราก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยค่ะ ตัวนี้มันจะขับ 60 ให้เราเลยเป็นอัตโนมัติค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ ที่ปุ่มเมื่อกี้เลย หรือว่าจะกดที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็มีการสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อย่างเช่นนะคะ 25 องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น 25
นี่เลยค่ะ ต้องบอกว่าทันสมัยมากค่ะ เป็นแบบนี้เลย สำหรับตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็มาแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ สามารถปรับแอร์นะคะ เป็นแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ มีวิทยุ FM ต่างๆ ให้นะคะ นี่ค่ะ โหมดการใช้งานก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้ Apple CarPlay ได้นะคะ นี่ค่ะ หน้าจอแบบ iPad เลยนะคะ ใช้งานใหญ่ๆ มองแบบชัดๆ เต็มๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็สามารถดูนะคะ ภายในห้องโดยสารได้ค่ะ ถัดมาที่ด้านล่างนิดนึงนะคะ ตัวนี้ค่ะของเราสามารถปรับแอร์ต่างๆนะคะ คือที่จอก็ได้หรือว่าที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้นะคะ และยังมีนี่ค่ะ Wireless Charger นะคะ และภายในค่ะ ยังมีนี่ค่ะเป็น Type A กับ Type C ให้เสียบได้นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นเกียร์แบบออโต้6 speed นะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ และนี่นะคะมี โหมดการขับขี่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ โหมดกันถนนลื่นนะคะ นี่ค่ะ โหมดปกติ โหมดประหยัดนะคะ โหมด Eco ค่ะ โหมดลากหรือว่าพ่วงนะคะ และโหมดสุดท้ายค่ะ เป็นโหมดถนนลื่นค่ะ สำหรับทางด้านประตูนะคะ แล้วก็ออกแบบนะคะที่เปิดมาใหม่นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ แค่บีบนะคะ แล้วก็ดันค่ะ ตัวนี้ให้ความแข็งแรงทนทานขึ้นมากๆค่ะ และสำหรับนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีตัวปรับกระจกนะคะ เป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะสำหรับคู่หน้านะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นแบบออโต้นะคะ แค่เรากดครั้งหนึ่งค่ะ กระจกก็ลงหมดเลยหรือว่าขึ้นหมดเลยนะคะ และอันนี้นะคะจะเป็นการปรับองศานะคะสำหรับกระจกค่ะ เรากดปุ่มขึ้นสีส้มนะคะ เราก็ปรับมุมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นข้างขวา อันนี้เป็นข้างซ้ายนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นพับหูกระจกนะคะ น้องพลอยกดให้ดูนะคะ กดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ และสำหรับอันนี้ค่ะจะเป็นตัวล็อกนะคะ ไม่ให้กระจกเปิดค่ะ สำหรับปุ่ม Push Start นะคะ เราก็ได้มีการเปลี่ยนนะคะ มาเป็นทางด้านขวานะคะทำให้กดง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีนี่ค่ะ ที่วางแก้วน้ำนะคะ ต้องบอกว่ามีเป็น2คู่หน้าเลยนะคะ ทางฝั่งข้างๆคนขับก็มีเหมือนกันค่ะ และถัดมาตรงนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มการปรับไฟนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือปิดไฟนะคะ ตรงนี้เราใช้การหมุนนะคะ เป็นไฟหรี่ ไฟออโต้นะคะ แล้วก็จะเป็นไฟสูงค่ะ ตัวนี้บวกลบตรงนี้นะคะ จะเป็นการเพิ่มแสงนะคะ หรือว่าลดแสงที่หน้าจอค่ะ จะเป็นที่หน้าจอ2อันนะคะ จะเป็นหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ แล้วก็ตัว 4A นี่ค่ะ
ถ้าส่วนตรงนี้นะคะ เอาไว้ปรับค่ะ ถ้าในกรณีที่เราบรรทุกของเยอะเราหน้าเชิดขึ้นนะคะ เราสามารถปรับให้ไฟมันต่ำลงได้ค่ะ มี0ถึง4 4คือต่ำสุดค่ะ สำหรับเบาะนะคะจะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ จะเป็นที่ปรับแบบนี้ค่ะ เลื่อนหน้าถอยหลัง ยกเบาะขึ้นนะคะ หรือว่าลดลงได้เลยค่ะ เอนเบาะได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีที่ดันหลังให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะดันหลังตรงนี้นะคะ จะปรับที่ปุ่มนี้ค่ะ สามารถดันหลังออกมาได้เลย หรือว่าเก็บเข้าไปก็ได้ค่ะ และสำหรับทางด้านข้างคนขับนะคะ เราก็มีที่ใส่ของให้แบบจุใจเลยค่ะสำหรับด้านบนนะคะ สามารถกดปุ่มนี่เป็นแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะที่บอกนะคะ มีที่วางแก้วให้ด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ของตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะเป็นลานล่างค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ สำหรับแถว 2 นะคะ ตัวนี้ค่ะ มีที่ปรับแอร์ให้ด้วยค่ะ และยังมีนะคะตัวเสียบ Type A Type C ค่ะ และปลั๊ก 3 ตาให้เลย ตัวปลั๊ก 3 ตานะคะ สามารถเสียบ 400 วัตต์นะคะ แล้วก็ 230 โวลต์ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะไฟ ambient light นะคะ เมื่อเราเปิดประตูหรือว่าปิดประตูนะคะ ก็จะมีไฟแบบนี้ขึ้นมาให้รอบๆคันเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการชมเจ้า Next Gen Wildtrak ตัวนี้นะคะ ถ้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0838958402 นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์เบอร์นี้ หรือว่าเป็น ID นะคะ เป็น ploy.ford ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ น้องพลอยที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงค่ะ อยู่ที่ผู้จัดการทีมพี่ฝนค่ะ วันนี้นะคะ มาส่งมอบรถค่ะ Next Gen Wildtrak นะคะ ให้กับทางพี่จิ๊บค่ะ อยากสอบถามว่าพี่จิ๊บรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีครับ ศูนย์บริการดีครับ
ค่ะแล้ว
พนักงานบริการดีครับ
ค่ะไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นยังไงบ้างคะรวดเร็วไหมเอ่ย
รวดเร็วครับ ง่ายครับแป๊บเดียวผ่านเลยครับ
ได้ค่ะ ก็ได้ขับคันแรกๆนะคะ หล่อเป็นคนแรกๆของประเทศไทยนะคะถ้าใครสนใจนะคะ
ครับ
ก็สามารถติดต่อนะคะ ทีมงานพี่ฝนหรือว่าติดต่อน้องพลอยได้เลยนะคะก็
ได้ครับ
ออกรถไปนะคะ ขอให้พี่จิ๊บนะคะรวยๆเฮงๆให้รถพาไปขนเงินขนทองนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับครับแนะนำเลยครับฟอร์ดพระประแดงครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ